สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 โดยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา จัดกิจกรรมแนะแนวประจำปีงบประมาณ 2567 ภายใต้โครงการส่งเสริมการแนะแนวการศึกษาต่อสายอาชีพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โดยมีนายนิติศาสตร์พรหมแสงใส ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 เป็นประธานเปิดการอบรม พร้อมบรรยายพิเศษ และนายอภิลักษ์ ธีราลักษกุล รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 กล่าวรายงานการจัดการอบรม และได้รับเกียรติจากท่าน รองพิพัฒน์พัฒนาพุทธิเลิศ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 ผู้อำนวยการกลุ่ม วิทยากรร่วมพิธีเปิด โครงการส่งเสริมการแนะแนวการศึกษาต่อสายอาชีพ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 สืบเนื่องจากกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศนโยบายการศึกษา โดยเน้นให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข และกำหนดแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายด้วยการพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียน โคชชิ่ง และเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ให้ความสำคัญ และกำหนดนโยบายเร่งด่วน Quick Win ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ในการสร้างความเข้มแข็ง ระบบแนะแนว การชี้แนะแนวทาง โคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 จึงได้จัดอบรมแนะแนว ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ภายใต้โครงการการส่งเสริมพัฒนาสุขภาพจิตนักเรียน และการแนะแนว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมพัฒนาเตรียมความพร้อม ให้กับผู้เรียนตามความสนใจ ความถนัดของแต่ละบุคคล ส่งเสริมให้ผู้เรียนค้นพบตนเอง ตัดสินใจเลือกเส้นทางการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ มีภูมิคุ้มกันและสุขภาวะที่ดี ดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย ครอบคลุม 3 ขอบข่าย คือการศึกษา อาชีพ ส่วนตัวและสังคม